ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ มานาพี่น้อง ปั้นข้าวเป็นชาวนา เป็นชาวนาหว่านข้าว ตอนนี้รถไถกำลังกำลังปั่น ยังยังเหลือให้นี่แหละค่ะ พันเข่าข้าวเจ้าหอมมะลิค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู หอมมะลิ ใส่ใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบจักไหลหน้าสี่ไหลพี่น้อง หน้าของรัศมีเอง สั่งภาพขนาด ลานทรายเดี๋ยวซิซูมให้เบิ่ง ลานทราย หว่านข้าว รถไถกำลังปั่นข้าวอยู่ ยังเหลือไห่หนึ่งไห่นี่ไห่ใหญ่ สิใส่ข้าวงันข้าวเจ้ากลางกับข้าวงัน ข้าวเหนียวกลางกับข้าวงัน ปั่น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 พี่ชายกับพี่สะใภ้ก็ปั่นเหมือนกัน เถียงนาผม <laughs> ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน ไปไปเดี๋ยวสิไล่ตา ฮ้อนขนาดพี่น้องเลย เที่ยงแล้วเดี๋ยวนี้เจ้าเจ้าให้มันแล้ว รัศมีสิตายแดดคักๆ ภายในเวลา สามสิบปีบ่ได้เฮ็ดนามาปีนี้จัดหนักจัดเต็มเลย ในการทำนา จัดหนักจัดเต็ม ย่างก่อน เดี๋ยวสิแว่นตาสิเหี่ยอีก ต้องจับไว้ หว่านเองปีนี้ เบิ่งผลงานเด้อพี่น้อง ดูนกสิ กากากา อันนี้หว่านหน้าตม ภาพสั่นภาพมันก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สิไปถ่ายเอาหลานชาย ปั่นนา ปวดแขน ปวดแขน อ่ะแม่สู้ๆหน่อยสิ ขอสิบนาที สู้ๆ สู้ตาย เอาห่างๆเด้อหามเด้อ มันบ่งามกับงามป้าเฮ็ดแหละ อืม คันคันมันมันบ่นั้นเฮาก็จังนั้นซ้ำเอา มาลกซ้ำเอา บ้านเสร็จทำซ้ำเลิฟอยู่หน่อยสู้ๆแม่นแม่นผู้ใดนะเฮ็ดมือนะ <laughs> สีพรบอกให้สู้ๆสีพรเฮ็ดอย่างซี่ล่ะฮะนี่ ให้นิ้วสี บอกข้ามึงเอ้ยบอกให้สู้ๆบ่จักสู้ๆก็เลย ได้ลบคลิปพากันแม่นบักม่วงเมื่อวานนี้ ขี้ข้านตัดต่อบ่มีเวลามาตัดต่อพี่น้อง ไปเก็บเพชรอยู่ค่ะ ถ้ามื้อนี้บอกบอกค่าวานข่าวนะ พุ่นแหละไปไหว้พระธาตุประสิทธิ์พุ่นแหละ หน้าว่าพุ่นแหละ ขอเวลาสิบนาที สี่ไร่ นารัศมีสี่ไร่หนึ่งงานของพี่ชายนะแปดไร่มันสะสองคนผมเมียหวานเก่งขนาดรัศมีสี่ไร่สองคน <laughs> สู่เพิ่นบ่ได้ มาเสีย มาเสียในหวานหน้าตมนี่แล้วนะหำเนาะ นาดีๆต้องหวานข้าวพัน <laughs> คักเมาเลยผู้เดียวบ่ได้บ่หาแม่ เมาผู้เดียวเด้อมึงเด้อ ขอลาป่วยบ่ได้ <laughs> ปวดขา ชีวิตชาวนากระดูกสันหลังของชาติ โทรศัพท์เวลามันฮ้อนๆมันก็ตัดไปเองเลยได้พี่น้องเลย อืม เดี๋ยวอัน มีฐานะซะก่อน เดี๋ยวสีอัน ขอยี่ห้อดีๆ ฮ้อนขนาดเลยนี่ ร้อนแป๊บๆเลย ญาติกันนี่แหละรถไถนาก็ได้ ฮ้อนขนาดเลย เอาโทรศัพท์มามาไว้นี่ คันนี้ฟืน อัน บ้านข่าวถามมาเลี้ยงหยัง ป่นปลาทู ขนมจีนอืม เขาว่าบ่ไปตายอยากไปบ้านซอยดอกเด้อ กินป่นปลาทูหัน อืมกินต้มไก่ปวดแข้งปวดขาดิซะพี่น้อง ชีวิตชาวนาหน้าดำ เฮาว่าแล้วก็เจ้าก็ปั่นเลย